สวัสดีครับตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามารีวิว 1 กองทุนนะครับ ซึ่งจริงๆเป็นกองทุนใหม่มากๆนะครับ แต่เพื่อนๆก็ขอเข้ามาเนาะผมขอตัดแทรกเข้ามาก่อนเนาะก็กองทุนนี้นะครับชื่อว่า China A Share ที่เป็น Innovation นะครับหรือตัวย่อก็คือ UCI จากค่าย UOB ครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดคร่าวๆเนาะวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่ามาอ่านคร่าวๆกันครับว่าให้ไอเดียว่าเขาลงทุนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันครับโอเค วันนี้ผมขออธิบายแบบคร่าวๆนะครับสำหรับกองทุนเปิด United China A Share Innovation Fund ครับ วันนี้นะครับคือหนังสือชี้ชวนใหม่มากๆครับ เข้าใจว่ากำลัง IPO กำลังออกมานะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนครับ เป็นหุ้นเนาะแล้วก็เป็นกองทุนรวมแบบ feeder fund ครับ ไป feed กองแบบจาก Master Fund จากต่างประเทศมานะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงต่างประเทศแน่นอนนะครับนโยบายการลงทุนของกองทุนนี้นะครับเขาก็ไป feed มานะครับ ซึ่งเป็นกองทุน United China Asia Innovation นะครับที่อยู่ในสิงคโปร์ละครับ ชื่อเดียวกันเลยเนาะเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันครับว่าเขาจะลงทุนอะไรยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่ากองทุนนะครับมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนเพื่อแสวงหาผลตอบแทนระยะยาวนะครับ จากการลงทุนในตราสารทุน และตราสารทุนของบริษัทที่จดทะเบียนในหลักทรัพย์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์จีน A Share ได้แก่เซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นนะครับมี 2 อันเนาะซึ่งกองทุนนะครับคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และแนวโน้มการเติบโตด้านต่างๆครับหรือเรียกว่าเทรนด์เนาะคือเรามีเทรนด์ก็คือภาษาอังกฤษเขาเรียก trendy เนาะบ้านเราเขาเรียก in trend ใช่ป่ะ <laughs> in trend แปลว่ากำลังอยู่ในกระแสแต่จริงๆไม่ได้ถูกนะครับต้องเรียกว่า trendy คือคำนี้ trendy ก็คือว่าเรากำลังเกาะกระแสไปครับว่าตลาดกำลังพัฒนาเติบโตไปด้านไหนตัวนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เทคโนโลยีนวัตกรรม innovation นะครับเราก็เรื่องของ trendy นะครับนอกเหนือจากนี้ครับกองทุนหลักอาจจะเข้าลงทุนพวกตราสารทุนที่จดทะเบียนใน Chinex Market นะครับที่เน้นบริษัทที่เกี่ยวกับนวัตกรรม และหรือนะครับ SME Board นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเคยได้ยินอยู่ครับว่าจีนพยายามจะพัฒนาเหมือนเป็นตลาด หรือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นดัชนีอีกอันนึง หรือเป็นกลุ่มการค้านะครับที่เน้นบริษัทที่เป็นแบบพวกเทคโนโลยีหรือ innovation นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าตัว Chinex นะ Chinex นะครับ Chinex น่าจะมาจาก China แล้วก็ Next Generation Next อะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะครับแต่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็น sub-board ของตัวเซินเจิ้น Stock อ๋อโอเคเข้าใจนะครับและยังมีเรื่องนี้ด้วยครับ เรื่องของ Science and Technology Innovation Board นะครับ เป็นตลาดซื้อขายหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ซึ่งอยู่ในเซี่ยงไฮ้โอเคผมเข้าใจแล้ว มันคือแบบว่าเหมือนกับกลุ่มก้อนที่อยู่ภายใต้เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเซินเจิ้นก็จะเป็นตัวนี้ Science and Technology Innovation นะครับ ถ้าเป็นเซินเจิ้นตรงนี้อ๋อโทษทีนะครับ ถ้าเป็น SME จะอยู่ในตัวเซินเจิ้น แต่ถ้าเกิดเป็นScience and Technology Innovation จะอยู่ภายใต้เซี่ยงไฮ้นะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็จะรวมพวกการลงทุนในตราสารทุนจดทะเบียนอื่น ๆด้วยนะครับ ก็มีหลากหลาย ถือว่ามีหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับกองทุนหลักได้มอบหมายให้ปิงอัน Fund Management เป็นผู้บริหารจัดการกองทุนครับ ผมบอกแล้วครับปิงอันจะอยู่ในทุกๆที่ครับ <laughs> ปิงอันเป็นได้ทั้งแบงก์ปิงอันเป็นได้ทั้ง Fund Management เป็นเหมือนผู้จัดการกองทุนเนาะแล้วปิงอันก็เป็น insurance ได้ครับประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันภัยทุกประกันเขาเป็นให้เธอทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับปิงอันเนาะโอเคทีนี้นะครับกองทุนเนี่ยเขามุ่งหวังให้ผลการดำเนินงานเนี่ยตามกองทุนหลักตรงนี้เป็น passive แต่ว่ากองทุนหลักครับบริหารจัดการแบบ active management เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามว่ากองนี้เป็น passive หรือเป็น active ต้องตอบว่าเป็น active management นั่นเองนะครับทีนี้ เราต้องลงทุนเนี่ยเราจะเหมาะกับใครบ้างนะครับสำหรับกองทุนนี้ 1 รับความเสี่ยงหุ้นได้แน่นอนนะครับ 2 คาดหวังผลตอบแทนระยะยาวนะครับแล้วก็กระจายการลงทุนไปอยู่ในประเทศจีนนะครับประมาณนี้เนาะ ลงมาด้านล่างนะครับพวกที่เราต้องระวังอะไรผมอ่านแล้วมันไม่ได้มีอะไรเป็นสาระสำคัญนะครับเรื่องของความเสี่ยงนะครับก็6นะครับปกติเนาะเรื่องของความผันผวนครับการดำเนินงานของความผันผวนของการดำเนินงานเนี่ยอยู่ที่ 15-25% ถามว่าเยอะไหมกลางกลางค่อนข้างสูงเนาะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเรื่องของการกระจุกตัวก็ไม่ได้เยอะครับมีการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับเรื่องของการลงทุนในการหมวดอุตสาหกรรมครับกระจุกตัวมากน้อยขนาดไหนต้องบอกว่ามันอยู่ที่ประมาณ 50-80% ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะกระจุกตัวหมวดอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะซึ่งเขาบอกมันคือconsumer staple นะครับพวกสินค้าจำเป็นเนาะเราก็ innovation information technology นะครับในเรื่องของ IT ด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับแต่ก็ 50-80% เลยทีเดียวนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของการกระจุกตัวภายในประเทศนะครับเยอะอยู่แล้วจีนนะครับเพราะว่ามันมากกว่า 80% เราลงจีนอยู่นั้นจีนเยอะอยู่แล้วนะครับเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนครับว่าเขาจะจัดการเรื่องของค่าเงินอะไรเท่าไหร่เราทิ้งให้เป็นหน้าที่ของเขานะครับทีนี้ไม่แน่ใจโอเคค่าธรรมเนียมก็มีนะครับ 1.855 1.8 ค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ 1.8511 ถามว่าเยอะไหมก็พอประมาณเนาะไม่ได้น้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบไปถึง2นะครับแต่ก็เยอะพอสมควรเนาะเรื่องของค่าธรรมเนียมการขายครับค่าธรรมเนียมการขายคือเวลาเราซื้อจะอยู่ที่ 1.5 นะครับส่วนค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่นะเพราะว่าข้างบน 1.85 ข้างล่างเนี่ย 1.5 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ โอเคไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรค่าผลการดำเนินงานในอดีตยังไม่มีเนาะเพราะว่าเพิ่งก่อตั้งมานะครับเวลาเขาไปเทียบเขาเทียบกับอะไรเขาเทียบกับ Greater China Equity ก็คือหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่นะครับทีนี้นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลไม่มีนะครับ ธนาคารผู้ดูแลผลประโยชน์เป็นกสิกรไทย วันที่จดทะเบียนยังไม่ลงเลยนะครับ ซึ่งนะครับวันที่ทำคลิปเนี่ยวันที่ 13 เนาะแต่ว่า IPO เนี่ยเริ่ม 12-18 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมาทันเนาะก็หลัง IPO ไปแล้วก็วันที่ 23 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ทำการนะครับวันเวลาทำการในการซื้อกันขายนะครับ ก็ได้ทุกวันทำการนะครับ จนถึงบ่าย 3:30นะครับ แต่เวลาขายได้ถึงแค่บ่าย 2เท่านั้นนะ แต่ว่าขั้นต่ำในการซื้อขายไม่กำหนดเลยนะครับ ถือว่าสบายมากนะครับ ส่วน ระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนเป็น 5 วันทำการปกติครับปกติเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะสรุปได้นะครับก็คือว่าเราไม่เห็นตัวผลตอบแทนของตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะเอาตัว Master Fund นะครับไป search ให้เนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อยู่ในตัว Bloomberg นะครับ Bloomberg ก็ ไม่รู้จะเห็นอะไรเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องสงสัยต้องเอาไปดูในหนังสือชี้ชวนมั้งเนี่ย เพราะว่าไม่มี performance จริงๆ มันจะมีแค่ตรงนี้ครับว่า ก็เวอร์วังดีนะ 3 เดือนที่ผ่านมาครับ 11.25%นะครับ แล้วก็ year to date ตั้งแต่ต้นปี 64.95%ครับโอ้แล้วก็1 year ที่ผ่านมานะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ย้อนหลังไป 13 พฤศจิกายนในปี 2019 นะครับ 81.18%ครับ เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เป็นกองที่ใช้ได้เนาะใช้ได้เนาะ เดี๋ยวลองดู fact sheet กันหน่อยนะครับ ไม่ใช่ Facebook สิ <laughs> พิมพ์เร็วไปนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ fact sheet ครับ ลองดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็ performance นะครับ อยู่อันดับก็เยอะครับ ตัว benchmark เนาะ sector average อยู่ตรงนี้ครับ sector average อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็ถือว่าบวกค่อนข้างเยอะนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เกาะกลุ่มอยู่ตรงกลุ่มประมาณนี้ อันนี้คือ SD นะครับ SD return กับ risk นะครับ total return ตรงนี้ก็คือว่าผลตอบแทนเนาะ ถ้าเทียบกับทางซ้ายทางขวาก็คือ SD นะครับ อยู่กลางๆครับ อยู่กลางๆ month by month performance นะครับ ก็ถือว่าเป็นบวกมากกว่าเป็นลบนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ last 5 year นะครับ ก็บวกเยอะครับ บวกค่อนข้างเยอะ แล้วก็บวกในสัดส่วนที่เยอะมากๆเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เรื่องของ asset allocation ครับ ลองดูกันนิดหนึ่งว่าลงทุนอะไรบ้างนะครับ ก็มี EVE Energy นะครับ น่าจะเป็นรถไฟฟ้าไหมนะครับ มีเหลาเจียว น่าจะอ่านว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> คือหลายชื่อก็อ่านยากนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเนาะ ก็ รายชื่อตามนี้ครับ ใครที่อยากจะไป search ตรงนี้นะครับ Top 10 Holding นะครับ แล้วก็จัดตั้งมานะครับ วันที่ 1 เดือน 8 2019 ก็ปีกว่าๆแล้วนะครับ เรากำลังจะไป feed มาครับ กองนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะ ไม่ได้ดูแย่เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่านี่ของ UOB เองน่าจะมีหนังสือชี้ชวนแบบเต็มๆนะครับ เนี่ยหนังสือชี้ชวนของต่างประเทศเนี่ยมันดูสวยงามอ่ะ <laughs> อยากได้บ้างนะครับ อยากได้บ้าง มีข้อมูลอะไรบ้าง อ๋อ performance return นะครับ ก็ MSCI China อยู่ตรงนี้ CSI 300 ตัวนี้ A share 300 นะครับเซี่ยงไฮ้ Composite นะครับเซินเจิ้น Composite ตัวนี้เวอร์วังอลังการมากผลตอบแทนสูงมากนะครับ ก็โอ้โห ดูแล้วน่าสนใจนะ MSCI China ครับ ตัวนี้ Index ที่เป็นตัวบางคนเขาก็มองว่าเป็น benchmark ได้นะครับ MSCI China Index กับเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้น CSI 300 นะครับ มันคือการรวมตัวกัน มันคือ A share แหละ ที่รวมกันระหว่างตลาดเซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้ 300 อันดับแรกนะครับ ก็เอาง่ายๆ year to date นะครับ ตัวนี้ 9%ตัวนี้ 11%ตัวนี้ 37.89 ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 9 นะครับ ตัวนี้ 20%สำหรับวันที่ 1 สิงหาจนถึงสิ้นปีเนาะนะครับ ส่วนปีนี้ตั้งแต่ปี August ตั้งแต่ปี 2019 มา 63.75%ครับ แล้วตรงนี้ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า Key Market Opportunity นะครับ 1 Consumer Staple นะครับ พวกนี้คือบริโภคภายในประเทศก็พอแล้วไหมจีนนะครับ IT ครับ AI IoT อ๋อ นี่เขาโอ้ยอันนี้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมหนังสือต่างประเทศมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ คือเขาบอกว่ามี 5G base station ที่เป็น network นะครับ Data Center นะครับ Electric Vehicle ก็คือพวกยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้านะครับ Artificial Intelligence นะครับ หรือปัญญาประดิษฐ์เนาะ พวก AI นะครับ Internet of Things นะครับ ก็คือ IoT นะครับ ตระกูล Industrial ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าเป็นภายในประเทศเนาะ domestic นะครับ แล้วก็มี overseas ด้วยนะครับ ก็คือต่างประเทศเนาะ ซึ่งจะเป็นกลุ่มของ electric vehicle ครับ คือเน้นในเรื่องของยานพาหนะไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ consumer electronic นะครับ แล้วก็ alternative power source คือพวกพลังงานไฟฟ้าที่เป็นทางเลือกนะครับ ตระกูล material ครับ ตระกูล material เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่า อ๋อ มีลิเธียมนะครับ มี polysilicon silicon wafer นะครับ ก็มีหลายอย่างเนาะที่มันเป็นแบบ เรียกว่าเป็นน่าเป็นพวกเคมีเนาะ เคมีภัณฑ์นะครับ ส่วนอีกอันหนึงคือ healthcare ครับ ที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าจีนนะครับ Chinese company นะครับ are fast become leading innovative drug maker ครับ คือเขาบอกว่าจีนเนี่ยพัฒนามาเป็นเรียกว่ามี innovation นะครับในเรื่องของการผลิตเรื่องของยาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เรื่องของ R&D ด้วยนะครับ แล้วก็ healthcare equipment manufacturer นะครับ ก็คือพวกเรียกง่ายๆว่าโรงงานนะครับผลิตเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ globally คือทั่วโลกครับ ใช้จ่ายทั่วโลก คือส่งไปทั่วโลกนั่นแหละนะครับ They do not only have the large domestic market but are seeking market opportunity abroad in post COVID world นะครับ ใช้คำนี้เลยนะ คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การใช้ภายในประเทศเท่านั้นนะครับ ที่จะมีdemand หรือมีกำลังซื้อเยอะ แต่เขาบอกว่ากำลังมองหาตลาด โอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางตลาดนะครับ ที่จะกระจายไปทั่วโลกหลังจากโควิด -19 น่าสนใจอย่างน่าสนใจนะครับสำหรับผมดูตรงนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ว่าเออโอเค เรียกว่าโอเคเลยนะใช้ได้นะครับสำหรับใครที่กำลังเกาะ megatrend นะครับนี่พวกนี้มันเป็นข้อมูล support นะดูได้นะครับนี่ของ UOB เองเลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้น่าสนใจไหมครับสำหรับ UCI นะครับเรียกว่า China A Share ที่เป็น Innovation นะครับก็เพื่อนๆขอมากันเยอะครับว่ากองทุนนี้กำลัง IPO นะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อดีผมก็เลยทำ list นี้มาให้นะครับโอเคก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าสามารถที่จะตัดสินใจได้ไหมนะครับไปอ่านหนังสือชี้ชวนอีกสักหนึ่งรอบนะครับจะได้เข้าใจเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆในการคัดเลือกกองทุนในช่วง IPO ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ